มทบ.28 ปลูกกระชายขาวและฟ้าทะลายโจร ต้านภัยโควิด-19 มณฑลทหารบกที่ 28 โดยพลตรีสุระ สินโสภา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 จัดกิจกรรมปลูกกระชายขาวและฟ้าทะลายโจร ตามโครงการปลูกสมุนไพรต้านภัยโควิด-19 ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการทหารพันธุ์ดี และพื้นที่ว่างเปล่าภายในหน่วย จำนวน 3 พื้นที่รวม 2 ไร่ 2 งาน เพื่อขยายพันธุ์แจกจ่ายให้กับกำลังพลและชุมชนรอบค่ายนำไปปลูกตามครัวเรือน และสนับสนุนภาครัฐในการจัดหาและผลิตสมุนไพร ทั้งกระชายขาวและฟ้าทะลายโจร ผลิตเป็นยาแผนไทยแจกจ่ายให้แก่ประชาชน ตลอดจนส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกสมุนไพรไทยให้กับกำลังพล และเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านสมุนไพรให้แก่ชุมชน นอกจากนี้ยังสามารถต่อยอดในการผลิตยาแผนไทย โดยใช้ศักยภาพของหน่วยในการผลิตเป็นยาแผนไทยสำเร็จรูป เพื่อกระจายยาให้กับประชาชนต่อไป ในการปลูกสมุนไพรในครั้งนี้ สามารถนำผลผลิตแปรรูปเป็นทั้งอาหารและยารักษาโรค นับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถช่วยป้องกันและบรรเทาอาการเบื้องต้นของไข้หวัด และสามารถยับยั้งเชื้อไวรัส และมีฤทธิ์ต้านการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัส หากนำมาใช้รักษาร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบัน ในผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ที่มีระดับความรุนแรงน้อย และไม่มีภาวะปอดอักเสบ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักมีอาการดีขึ้นตามลำดับ และแทบไม่พบผลข้างเคียง